วิธีเปิดตัวด้วยลูกบอลไฟเท่ๆแบบนี้คุณก็ทำได้ ตามครูทิพย์มาเลยจ้า ที่ CapCut กดบวกโปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปของเราหนึ่งรูปค่ะ ปรับอัตราส่วนไปที่9ต่อ16 ติ๊กถูกเลย จากนั้นสังเกตแถบเครื่องมือด้านล่าง เลือกคำสั่งภาพซ้อน เพิ่ม overlay ดาวน์โหลดคลิปตัวนี้ได้เลยนะคะเพื่อน เลือกคำสั่งคัทเอาท์กดลบพื้นหลัง ปรับความเข้มไปที่ 20 เลยค่ะ ติ๊กถูกเลย ต่อมา เลือกคำสั่งคัดลอกเลยค่ะ เมื่อคัดลอกแล้ว ลากคลิปให้เป็นสีจางๆแบบนี้นะคะ แล้วเลื่อนมาด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาแตะไปที่สติกเกอร์ด้านล่างนะคะ แตะเพชรหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนวิดีโอลงมาด้านซ้ายแบบนี้นะคะ ต่อมาแตะไปที่วิดีโอด้านบนนะคะ แล้วเลื่อนลูกบอลไปด้านบนแบบนี้เลย จากนั้นแตะเพชรหนึ่งครั้งค่ะ แล้วลากลูกบอลลงมาไว้ตรงกลางแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆต่อมาแตะไปที่วิดีโอลูกบอลอันที่2นะคะ แตะเพชรหนึ่งครั้งค่ะ ลากลูกบอลไปทับกันให้เสมอกันเลยค่ะ ต่อมาเลือกคำสั่งแอนิเมชันกดออกค่ะ กดเลือนหายติ๊กถูกเลย วิดีโอลูกบอลด้านล่าง กดออกเลือกเลือนหายเช่นกันค่ะ ติ๊กถูกเลยค่ะ แตะไปที่รูปภาพของเรานะคะ ปรับความยาวไปที่ 10 วินาทีเลยค่ะเพื่อนๆตรงนี้นะ ต่อมาเลือกคำสั่งเอฟเฟกค่ะ เลือกเอฟเฟกวิดีโอ เลือกประกายไฟ เลือกเป็นการปะทะตัวนี้นะคะเพื่อน กดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ จากนั้นเลื่อนมาด้านหน้าคลิปเลยค่ะ แตะไปที่รูปภาพหนึ่งครั้งใส่เพชร1เม็ดค่ะ เลื่อนไปที่3วินาทีนะคะเพื่อน ใส่เพชรอีก1เม็ดค่ะ แล้วกลับมาด้านหน้าคลิปค่ะ สังเกตแถบเครื่องมือด้านล่าง หาคำสั่งค่าความทึบแสงค่ะ ตัวนี้เลย ลดลงมาเป็น0เลยค่ะ ติ๊กถูกเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ลองไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆครูทิพย์มีกลุ่มสอนสร้างแม่แบบ ใครอยากเรียนพิมพ์อยากเรียน ใครใจร้อนจิ้มที่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยจ้า